สวัสดีค่ะ มาดูวันนี้พามาดูโคเนซี่ค่ะ อายุผล95 วันนะคะ อันนี้ผสมวันที่ 5 วันที่ 6 กุมภา สวัสดีค่ะ มาดูว่าโคเนซี่เนี่ยมีหลายเจนมากนะคะ มีผสมไล่ๆกันหมดเลยนะคะ ผสมแทบจะวันสองวัน สวัสดีค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ เปิดถุงไว้นะคะ ไม่ได้ปิดก้นถุง แต่ไม่ได้มาเขย่านะคะ ไม่ได้ เปิดถุงไม่ได้ปิดก้นถุง แต่ไม่ได้มาเขย่านะคะ มีค่าเท่าเดิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นถึงจะเปิดถุงไว้ ถ้าไม่มาเขย่าลูกก็ยังตกค้างอยู่ข้างบนนะคะ ลูกที่ควรจะหลุดออกก็หลุด แต่ว่าไม่หลุดลงไปข้างล่างนะคะ ต้องเขย่าอยู่ดี เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกไม่โตนะคะ ลูกเล็ก โคเนซี่เนี่ยน้ำเยอะยังแสดงการขาดน้ำเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องดูว่าพืชได้อากาศหรือเปล่า เพราะถ้าไม่มีอากาศเข้าไปก็เท่ากับขาดน้ำเท่ากับน้ำไม่พอ โห ล่วงกลาวเลยนะคะ เปิดถุงไว้ไม่ได้มัดก้นถุง โคเนซี่ติดฝาดไหมคะ โคเนซี่ติดฝาดไหมคะ ติดนิดนึงค่ะ ติดฝาดนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเอาไว้ทานแบบแดงจัดๆเลยนะคะ แดงแบบแดงเข้มๆมากๆ ก็จะติดฝาดน้อยค่ะ เดี๋ยวดูว่าแดงเข้มขนาดไหน อันนี้ 95 วันนะคะ 95 วัน มี 95 วัน ต้นนี้มีประมาณสัก 10 กว่าจัน เป็นลูกกวาดแล้วนะ 95 วันเนี่ย เดี๋ยวดูจันนี้ จันนี้น่าจะ อันนี้ผสม เพิ่งผสม แต่อย่างเงี้ยไม่ติดนะคะ นี่ไม่ติด นี่ติดอยู่ลูกเดียว ผสมใหม่ ถ้าแก่จัดๆอะค่ะ ถุงขาดแล้ว เนี่ยค่ะ ถุงมันจะเปลืองก็อย่างนี้แหละค่ะ โดนพอสักประมาณห่อไว้ประมาณ2 เดือนกว่าๆถุงก็เริ่มไปแล้ว นี่ก็ยังไม่จัดนะคะ นี่ยังมีลูกที่แบบอย่างนี้อยู่ อย่างนี้ยังไม่จัด ต้องสีนี้ 100% ต้องสีนี้ สีแบบ ค้ำๆหน่อยอะค่ะ สีนี้ก็ยังพอได้ อันนี้100เอ้ยแถวนี้ วันที่23เดือน11นะคะ23เดือน11กี่วัน ไม่ได้จดทุกช่อแต่ว่าจดเป็นวงกลมนะคะถ้าสมมุติแถวนี้ก็จดแค่ช่อเดียว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ดูหลายวันเลยครับ หวานถ้าลูกอย่างนี้นะคะลูกที่แบบ ฉ่ำๆหน่อยจะหวาน ถ้าลูกแบบ สีอย่าง นี้อยู่ไม่หวานต้องสีเข้มๆสีออกดำๆแล้วอะค่ะ วันที่21เดือน11เดือน12เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4 5เดือนแล้วนี่นะ แสดงว่า21นี่ครบ ถ้ากัดเข้าไปแล้วเนื้อตรงเปลือกเนี่ยค่ะเหลืองๆหวาน อันนี้ นี่อยู่ชั้นแรกอันนี้ชั้นที่2เดี๋ยวมาเปิดดูชั้นที่2ว่าเป็นยังไง อ๋อนี่ค่ะชั้นที่2 95 วัน อันนี้สุกก่อนวัยอันควร นี่สุกก่อนวัยอันควร ไม่หวาน ถึงจะเปิดก้นถุงไว้นะคะไม่มีการมัด แต่ลูกก็ยังติดอยู่ตรงกลางอยู่ดีเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเขย่าอยู่ดีค่ะถึงจะเปิดก้นถุงไว้ก็ต้องเขย่าอยู่ดี นะคะ ต้องเขย่าเอาลูกที่หลุดร่วงแล้วออกให้ได้ ว้าวเป็นลูกกวาดหมดแล้ว95วันเนี่ย โคเนซี่95วันนะคะเป็นลูกกวาดหมดแล้วเนี่ย สวยเลย เข้าสีเร็วค่ะโคเนซี่ จะอิ่มก็คราวนี้แหละ พี่สาวครับ ลาน้ำค้าง เราแก้ไขยังไง ครับพี่พอดีที่สวน ผม ยกล่องและมีน้ำในร่อง ยังไงถึงเรียกว่าลาน้ำค้างคะ มั่นใจว่าเป็นลาน้ำค้างไหมคะ ถ้ามั่นใจว่าเป็นลาน้ำค้างก็ซื้อยา ที่รักษาเกี่ยวกับลาน้ำค้างเลยแต่ที่ แน่ๆคือจะมั่นใจจะแน่รู้แน่ได้อย่างไรว่านี่คือลาน้ำค้างนะคะ จองสัก2 กิโล <laughs> จองรุ่นนี้นะคะรุ่นกวาดนะ ถ้ารุ่นนี้ไม่เยอะนะคะถ้ารุ่นนี้เยอะเลยค่ะ รุ่นนี้เยอะเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ทั้งสวนเกือบจะประมาณสัก 200-300 จัน สวัสดีค่ะคุณหนู สวยงามมากค่ะพี่นิดค่ะ สวยงามทุกสวนเลยค่ะปีนี้ นะคะ เนี่ย อันนี้คือรุ่น 95 วันเป็นลูกกวาดแบบนี้แล้วนะคะ จะมีค่อนข้างเยอะ นะคะ เป็นลูกกวาด อันนี้สีอันนี้21อันนี้นะคะ อันนี้เริ่มหวานแล้ว อิ่มแล้วค่ะงานนี้ เพิ่งผสมก็มีนะคะ เพิ่งผสมเมื่อ กี่วันนี้ก็มี อันนี้แหละ อยู่ล่างๆอย่างนี้น่าจะ จันล่างๆสีถุงแบบเก่าๆหน่อยใช่แล้ว ยุง จันล่างๆสีถุงเก่าๆหน่อยจะแสดงว่าได้ เปิดเมื่อไหร่ครับ สวนเปิดนะคะ เข้ามาชมเข้ามาชิมได้ค่ะ สวนเปิดแล้ว เปิดทุกวันค่ะ อันนี้ลูกกวาดรุ่นนี้จะเยอะหน่อยนะคะรุ่นลูกกวาดเนี่ย นะคะ เวลาเปิดเวลา เขย่าต้องเขย่าลูกออกรุ่นลูกกวาดนะคะลูกกวาดจะเยอะหน่อย รุ่นนี้ เพิ่งผสมใหม่ไป นะคะรุ่นลูกกวาดนี้จะเยอะหน่อยนะคะ รุ่นนี้แหละรุ่นนี้ก็ได้แล้วนี่ ขอเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คกัน ว่าพอจะได้ สักกี่โล สี แต่นี้ยังขาดอยู่นะคะประมาณวันที่20กว่าถึงจะครบ หญ้าปลูกหรือขึ้นเองคะปลูกค่ะปลูกหญ้า เขาเรียกหญ้าอะไร หญ้ามาเลค่ะ ดูนก ปลูกหญ้ามาเลค่ะ หวานมากเลยอ่ะ ดูความฉ่ำ <laughs> กินยั่ว จันนี้ล่างกว่า นี่ก็ได้ ใหญ่ช่ออยู่ เจ้านายอยากชิมวันนั้นเอาไปให้ชิมอร่อยมาก ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นลูกกวาดเนี่ยเยอะมากนะคะ รุ่นลูกกวาดเนี่ยเพิ่งจะ95วันนะคะ95วันก็จะขาดอีก55วันนะคะก็ตัดได้ รุ่นที่มันมีเยอะๆค่ะรุ่นลูกกวาด นะคะ ดูไม่ได้มาเขย่าถึงจะใส่กระโปรงสั้นๆแต่ถ้าไม่มาเขย่าออกก็จะมีลูกเสียนะคะเนี่ยค่ะ จะต้องมาเขย่าออก นะคะ แปลงนี้จะเป็นโคเนซี่ทั้งหมด อันนี้เขาผสมไม่ค่อยติด ไม่ติดค่ะ อันนี้วันที่เท่าไหร่ ว้าวสวยมากเลยอ่ะ โอ้ดูดิ ดูนี่ ดูก้านเธอแค่นี้นะเนี่ยก้านแค่นิ้วมือเองนะ ก้านเนี่ย แต่น้ำหนักเธอได้ขนาดนี้ ดู มันจะใกล้ไป โอ้โหแบบนี้ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ แบบ ใหญ่มากนะคะก้านเธอเล็กนิดเดียวเอง สวัสดีค่ะคุณแอน สวัสดีค่ะ ยุง โอ้โห ดู นะคะ เนี่ยรุ่นลูกกวาดอันนี้รุ่นลูกกวาดอันนี้น่าจะรุ่นก่อนนิดนึง นี่ประมาณ100 วันนะคะประมาณ105 วัน ที่นี่ ไม่ได้จดละเอียดนะคะประมาณเอา แล้วก็ชิมเอาค่ะ โอ้โห ดู นะคะ รุ่น แทงจันทร์ขึ้นมาใหม่ก็มี ดูก้านเล็กนิดเดียวนะคะนี่ต้องพยุงไว้สองชั้นเลย สวยสวยค่ะ เนี่ยรุ่นลูกกวาดเนี่ยค่อนข้างมีเยอะค่ะรุ่นนี้นะคะอีก50 วันนะคะเจอกัน ว้าวนี่ก็สวยอ่ะ นี่ก็ใส่กระโปรงสั้นนะคะใส่กระโปรงสั้น แล้วก็ไม่ได้ใส่ตะข่าย นะคะ ก็สวย ค่ะ ยาวนะเนี่ย ชอบ โอ้ทำไมข้อความมันถึงลันไป คุณแอน ผสมยากไหมไม่ยากค่ะ ผสมไม่ยากค่ะ ครับพี่มีไหมเอาที่เร็วๆนี้มีไหม2 กิโลมีค่ะมี2 กิโล ได้ค่ะ มาเอาเมื่อไหร่คะ นี่ก็แทงจันออกมาไม่ได้ผสม บางทีมันก็เยอะแล้วเขาก็ไม่ผสมให้นะคะ นี่เป็นรุ่นลูกกวาด สวยค่ะ น่ากินใช่ค่ะ แล้วก็สวยด้วย แล้วเวลาลูกสีแดงเจอกับหญ้า นะคะหญ้าสีเขียว มันก็จะสวย อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นลูกกวาด นี่รุ่นน่าจะแดง ก็สังเกตที่จั่นนะคะ ถ้าจั่นอยู่ล่างๆเพื่อน เพราะโคเนซี่จะไม่เหมือนบาฮี บาฮีออกจากข้างบนไล่ลงมานะคะ แต่โคเนซี่ออกข้างล่างไล่ขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ ออกข้างล่างไล่ขึ้นไปนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นยาเชื้อรานี่แหละค่ะ แต่ฉีดไว้ตั้งแต่ลูกมันเล็ก ตั้งแต่ลูกเขาได้ประมาณเดือนครึ่ง เดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ฉีดไปครั้งเดียว แล้วก็มันไม่หลุดไปไหนแล้วค่ะ เพราะฉีดแล้วเราห่อนะคะ มันก็เลยยังอยู่ แต่ถ้าอันตรายเจ้าของสวนไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ ดูไปกินไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ คือมันพ้นขีดแล้วนะคะ พ้นขีดแล้ว โห ช่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวยค่ะ <laughs> ดูไปหอบไป เดี๋ยวต้องไล่เปิดเขย่าลูกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นงานพรุ่งนี้แล้ว ค่ะ เขย่าลูกเสียออก วันที่15ครับ ได้ค่ะ รุ่นลูกกวาดเนี่ยจะเยอะหน่อยรุ่นสลับสี นะคะ สวยเลย เปิดไม่ไหวนะคะ เดี๋ยว โอ้ต้นนี้เขาผสม ต้นนี้เขาน่าจะไม่ผสมให้ละ เพราะว่ามันดอกมันขนาดนี้แล้วผสมไม่ติดไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าขนาดนี้แล้วต้องตัดทิ้งอย่างเดียว นะคะ ดอกเริ่มเป็นแฉกอย่างนี้แล้วผสมไปก็ไม่ติด ว้าว ได้อยู่นะเนี่ย น่าจะตัดได้ สวัสดีค่ะน้องตาย เห็นความฉ่ำไหมคะ เห็นไหมคะ ฉ่ำมาก งามมากค่ะ ใช่ค่ะ โคนิซี่เธอได้ใจนะน้องต่ายดูดิ ช่อ เท่ากับกระถาง นี่ดูกระถางใบนี้นะ กระถาง15 นิ้ว โอ้ดูช่อเนี่ย เต็มปากกระถางเลย เห็นไหมคะ กระถางอันนี้เส้นผ่า ศอกหนึ่งไหม30 เซนศอกหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางนะ นี่ นะวัดให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน น้อง <laughs> อาทิตย์หน้าน้องไม่หาได้จ้า เห็นไหม ว่าช่อมันใหญ่ขนาดไหนอะเต็มอันนี้เลยอะ เต็มปากกระถางเลย อันนี้ห่อแบบใส่กระโปรงสั้นแล้วก็ไม่ได้ใส่ ตะข่ายไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แต่ต้องดึงลงนะไม่งั้นนกจิก สวัสดีค่ะสวนตองหนึ่ง คุณเก๋ ดูนี่เห็นหญ้าและสดชื่นไหม อิ่มแล้วอ่ะ นี่ดูสวยมากเลย นี่ใส่กระโปรงสั้นอย่างเดียวนะนี่ใส่แบบเนี้ยใส่แบบเนี้ยเนี่ย โอ้โหดูไม่ได้มาเขย่า เต็มเลย ต้องมาเขย่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเขย่าละ หลายวันแล้วไม่ได้เขย่าน่าจะประมาณ2 สัปดาห์ ค่ะไม่ได้มาเขย่าเลย ช่อเนี้ยโคนิซี่ช่อเนี้ยคุณเก๋ ดูเท่ากับกระถาง 18 นิ้วอันนี้กระถาง18 นิ้ว ดูเต็มเลย นะ ฮะ ต้องออกเดี๋ยวหนูปีนขึ้น นะสวยนะ อิ่มแล้วอ่ะอิ่มเลย เปิดไปกินไป รุ่นนี้รุ่น95 วันน่ะนี่ผสมวันที่ วันที่6ที่7ค่ะ มีต้นพันธุ์ขายไหมคะ ราคาเท่าไหร่แยกเพศ เลย พืชที่ชื่อโคเนซี่แล้วมีลูกสีแดงแบบนี้นะคะ ชื่อโคเนซี่แล้วมีลูกสีแดงเป็นผู้หญิงล้วนนะคะไม่มีตัวผู้ชื่อโคเนซี่นะ ตัวเมียเท่านั้นชื่อโคเนซี่ แต่ถ้าเป็นเพาะเมล็ดไม่เรียกว่าโคเนซี่นะคะ เพาะเมล็ด จากโคเนซี่จะเรียกว่าลูกของโคเนซี่นะคะ ถ้าเป็นต้นเนื้อเยื่อที่ชื่อโคเนซี่เนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงล้วนเลยไม่มีผู้ชายค่ะ มีแต่ผู้หญิง เนี่ยกระโปรงเล็กไปแล้วใช่เอ้ยแต่ที่ ไม่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ลูกมีร่องอะ ลูกมีร่องแล้วก็ลูกสั้น ดู รูปทรงมัน รูปทรงน่าจะเกี่ยวกับอาหารไหม หวานมากเลย ไม่ได้โม้นะ ไม่ได้มโนด้วย <laughs> ใส่กระโปรงแล้วก็ไม่ได้ใส่ตะข่ายไม่ได้มัดด้วยนะคะ ปล่อยอย่างนี้เลย อันนี้ที่เห็นมันแก่นี่ก็ ไม่ได้มัดเหมือนกันไม่ได้มัดไว้ นี่ก็แก่ นี่ก็แก่แล้ว ชิมได้วันไหนคะ ชิมได้ทุกวันเลยค่ะชิมนะคะไม่ได้ซื้อนะชิมได้ทุกวันเลยค่ะมีให้ชิมนะคะ แต่ซื้อยังไม่มีค่ะ <laughs> ยังมีแค่ให้ชิม ถ้ารุ่นนี้รออีก ตอนนี้ได้95วันนะคะรุ่นนี้จะมีเยอะหน่อยมีหลายร้อยจันอยู่นะคะรุ่นนี้ก็จะขายได้ละอีก55วันนะคะ ประมาณ50วันนะคะรุ่นนี้ เดี๋ยวจะดูว่ามีอยู่แถวเดียว อ๋อนี่แทงจันออกมาอีก2จัน และจันบนไม่ได้ผสมแล้วทิ้งไปแล้วนะคะ นี่จะแทงจันออกมาอีก2มันก็รุ่นน่าจะเป็นรุ่นลูกกวาดเหมือนกัน รุ่นเดียวกัน นะคะ กระโปรงสั้น ปล่อยนะคะกระโปรงสั้นปล่อย โอ้ อันนี้มีลูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีลูก มีลูกอยู่ไม่กี่ลูกเอง ใส่กระโปรงสั้นแล้วก็ปล่อยนะคะ ยุงเยอะแล้วค่ะ ยุงมันอยู่ในหญ้า ละสนใจ 9,000 9,000 ของโคเนซี่มีตั้งแต่ ราคาที่อนุบาลแล้วมี 2,500 นะคะ แล้วก็โตขึ้นมาอีกหน่อย 3,500 แล้วก็ต้นใหญ่ๆเลยไปปลูกปีเดียวมีลูกต้นละ 5,000 ค่ะ ต้นละ 5,000 ต้นละ 6,000 พอๆกันหมดเลย เพราะว่าผสมแทบจะไล่ๆกันหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันออกมาทีหลังอีกก็ผสมไว้ ไม่ไหวละ ยุง พอกันหมดเลยค่ะ ลูก ผสมไล่ๆกันก็มีลูกสุกใกล้เคียงกันหมดเลย ยุงนะคะ เก็บอุปกรณ์ก่อน มืดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน จำไม่ได้เลยกินกี่ลูกแล้ว โซนต้นใหญ่เป็นบาฮีนะคะ ขออนุญาตก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ